เอาละครับ สวัสดีครับผม กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ ทำอาหารสักหลายวัน เพราะว่า ก็ติดภารกิจใหญ่นะครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดใน สยามประเทศของเรานะครับ ก็คือเรื่องของ พ่อหลวงนะครับ หวังว่าทุกคนก็คงทำหน้าที่ของลูกที่ดีนะครับ แล้วมาเจอกันเมนูแรกก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลกินเจอยู่นะครับผม วันนี้นายแทนจะมาทำเป็นเมนูง่ายๆครับ เป็น แกงเลียงเจนะครับ แกงเลียงเจนี่ผมจะใช้เห็ดซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเห็ดผมซื้อไว้เยอะเลยเพราะผมชอบกินกัน มีเห็ดหูหนูขาว เอ้ย เห็ดหูหนูดำ หูหนูขาวนี่ครับ แล้วก็มีเห็ดฟางนะครับ มีขาเห็ด มีเห็ดนางฟ้า เห็ดหลายๆอย่างได้ครับ ที่ผมใช้ประมาณ 5 อย่างนะ แล้วทีนี้ครับ เครื่องประกอบ ส่วนประกอบที่จะทำเครื่องแกงเจเนี่ย ก็คือเราก็แค่ตัดตัวหอมแดงออกไปนะครับ แต่เราก็จะมีความแซ่บมาจากพริกนะครับ ผมจะใช้ประมาณพริกขี้หนูประมาณ 1 ไม่ 1 สิ 2 ช้อน แล้วก็ พริกไทยขาวประมาณ 1 ช้อนชา พริกที่ใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็กระชาย แล้วก็ ใช้สิ่งที่ทดแทนกะปิก็คือ เต้าเจี้ยวนะครับ ผมใช้เต้าเจี้ยวประมาณ 1 ช้อน แล้วพอดีผมมีถั่วเน่าจากที่พี่นกครับ พี่นกส่งมาให้นะครับ ใส่ถั่วเน่า ลงไปโขลกได้ครับผมไม่ผิดกติกา <laughs> ถ้าเกิดใครไม่มีถั่วเน่าก็ใช้เต้าเจี้ยวแทน หรือว่าถ้าเขามีกะปิเจก็ใช้กะปิเจนะครับ ส่วนนี้เป็นโปรตีนเกษตรครับ ใช้แทนพวก เนื้อสัตว์อย่างเช่นกุ้งแห้ง ใครยังไม่รู้ว่าโปรตีนเกษตรคืออะไรนี่คือลอง search ดูนะครับ โปรตีนเกษตรคือการที่ว่า เขาแปรรูปมาจาก ถั่วเหลืองบ้าง หรือก็ พวกแป้งบ้าง เอามาทำในรูปแบบต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าตัวนี้อร่อยแน่นอน เพราะว่าผมลองนะอร่อย ส่วนนี้ก็จะเป็นผักครับ มีถั่วฝักยาว มีบวบเป็นบวบ <laughs> บวบหอมนะครับ แล้วก็มีใบแมงลักนะครับ ที่เราจะโรยนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอโขลกเครื่องแกงก่อนนะครับ พอโขลกพริกแกงของเราเนี่ยครับ เริ่มละเอียดแล้วก็จะเติมด้วยกระชายนะครับ โขลกต่อครับ ตามด้วยถั่วเน่าครับ โขลกต่อครับ พอทุกอย่างละเอียดได้ที่แล้วก็ตามด้วย โปรตีนเกษตรครับ แทนกุ้งฝอย เอ้ย กุ้งแห้ง แล้วก็ตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ จัดเต็มความเข้มข้นน่ะ ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็ลงต้มเลยครับ เป็นน้ำซุปของเรานะครับ เข้มข้นมาก สิ่งที่ขาดไม่ได้ของดีของเด็ดก็คือ น้ำล้างครก <laughs> ทีนี้ก็ปรุงพื้นฐานรสชาติของน้ำแกงด้วยเกลือนะครับ เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับ ผมใช้ดอกเกลือนะแต่ถ้าเกิดปกติถ้าเกิดไม่มีดอกเกลือก็ใช้เกลือไอโอดีนหรือว่าเกลือสมุทรธรรมดาก็ได้ครับยกเว้นเกลือดินสอ <laughs> น้ำแกงเดือดแล้วครับผมทีนี้ใส่ ถั่วฝักยาวที่เรามีแล้วก็บวบหอมไปก่อนเลยครับ ผัก2ชนิดเนี่ยสุกยากกว่าเห็ดนะฮะว่าเห็ดสุกง่าย รอเดือดอีกรอบครับ พอน้ำแกงเราเดือดแล้วเนี่ยครับเดือดอีกครั้งก็ทีนี้มาชิมแหละเราจะได้ปรุงถูกนะครับว่ายังขาดอะไรไปนะครับยังพร่องอะไรไปหรือเปล่า ความเผ็ดมาความนัวมาเล็กน้อยความเค็ม ยังไม่มา เติมด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ มา2ช้อนโต๊ะเลยนะครับ ชิมก่อนนะครับจะได้ปรุงถูกนะครับว่าเราควรจะใส่เท่าไหร่ แต่ทีนี้ก็ตัดความกลมกล่อมนิดหน่อยด้วยน้ำตาลนะครับมา1ช้อนชาเก๋ๆ <laughs> เอาละ ทีนี้ก็เริ่มใส่เห็ดแล้วนะครับ เห็ดที่จะใช้ก็คือ เห็ดหูหนูนะครับทุกอย่างล้างสะอาดหมดแล้วนะครับหูหนูดำ เห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็ เห็ดฟางขาเห็ดฟางนะครับ ใช้เห็ดสดนะครับเห็ดสด พอเห็ดสดสักพักเดี๋ยวเขาจะสุกครับจะสุกแล้วก็จะอร่อยครับ เห็ดสดเนี่ย <laughs> แล้วก็ตามด้วยเห็ดขาวครับ เห็ดหูหนูขาว เห็ดที่ก็ใส่พวกยำหรือว่าใส่เย็นตาโฟนะครับ ใช้แทน แมงกะพรุนนะฮะ หลอกลวงเรา <laughs> รอเดือดอีกครั้งนะครับ เดือดอีกรอบนะครับถ้าเดือดอีกรอบขนาดนี้ก็แสดงว่าเห็ดอะสุกแล้วไม่ใช่เห็ดสดแล้ว ชิมอีกหน่อย พอเห็ดสุกเนี่ย <coughs> มันจะให้กลิ่นของเห็ดแล้วก็มีความเหมือนกับมีความหวานขึ้นมานิดๆนะครับ และอีกอย่างเราก็ใส่น้ำตาลลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับตัดรสแล้วก็ตามด้วยผักลุงตู่นะครับ อุ้ยผักอีตู ผักใบแมงลักครับ ช่วงนี้ผักลุงตู่ไม่ไหวจริงๆภาษีแพงมาก รู้สึกว่าทุกตัวเลยนะ ภาษีรถเก่าระวังตัวแล้ว <laughs> แวะทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกก่อน ออกไปว่าเรื่องของเราดีกว่า แกงเลียงเห็ดเจ หม้อเดียวเฟี้ยวทั้งบ้านโอเคเสร็จแล้วจัดจานครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับแกงเห็ดเจของเรานะครับแกงเลียงเห็ดเจ ยังอยู่ในช่วงถือศีลกินเจอยู่ แล้วก็ ถึงเวลาที่เราต้องการรอคอย <laughs> ชิมสิครับ พอใส่ผัก อีตู่ไปก็คือผักใบแมงลักกันนะครับ ไม่แวะละไม่แวะละลูกตู่ <laughs> โอ้ยภาษีลดเกิน7 ปีเหรอไร้กาดนะ ไม่เห็นด้วยนะเนี่ย ละทีนี้ก็ ขอชิมหน่อยเผอิญวันนี้ครับต้องยอมรับว่าผมเอาเดี๋ยวจะต้องใส่ปิ่นโตไปกิน ที่บ้านพี่ชาย โอ้โหสดชื่น มีโอกาสได้ไปวาง ดอกไม้จันทร์นะครับเมื่อ2 วันที่เมื่อที่ผ่านมา เห็นคนจำนวนเป็นหมื่นๆผมไปวางที่เทคโนโลยีพระจุลจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับอยู่ที่โซน A คนเยอะมากแดดร้อนมาก แต่ ไม่เห็นมีใครจะถอยเลย ผมมีความรู้สึก ดูบริเวณ ทั้งหมดบรรยากาศทั้งหมดผมมีความรู้สึกว่า ก็จิตใจดวงเดียวกันเนาะกับ พ่อหลวงองค์เดียวกัน ยังไงซะก็คือ ก็ต้องเดินหน้าต่อเนาะเหมือนที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้ เสียใจได้แต่อย่าละทิ้งหน้าที่ ต้องยอมรับว่าจริงๆ ผมมีบุญนะที่เกิดมาในยุคสมัยนี้ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง เอาเป็นว่านะครับ <coughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเดี๋ยวจะนานไปนะครับผม เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าเมนูเทศกาลอาหารเจอย่างเงี้ยยังทุกคนยังกินเจอยู่ก็ลองทำดูนะครับ ใส่เห็ดได้เยอะครับโปรตีนเกษตรเนี่ยใช้ได้ มันจะเพิ่มความนัวๆมันๆนะครับ ใส่ถั่วเน่าได้ถ้ามี ใส่กะปิใส่กะปิเจได้ถ้ามีนะครับแล้วก็ใส่ เต้าเจี้ยวแทนกะปิเจได้ถ้าหากหากะปิเจไม่มีนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะ วัตถุดิบอาจจะมีไม่ครบนะครับ พอสดร้อนๆแล้วก็ชื่นใจ งั้นเอาเป็นว่านะครับวันนี้เดี๋ยว นายแทนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อแล้วก็ไปลุยงานด้วยเดี๋ยวเจอกันเมนูหน้านะครับอย่าลืมนะครับมีประโยชน์นำไปใช้ได้เลยแล้วก็ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมอีกครั้งนะครับนายแทนลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม